สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ช่วง 1-15 พฤษภาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมิถุน 15 วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในปีนี้ดาวพฤหัสย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณ 2 เรื่องใหญ่ ๆ คือเรื่องของความรัก เรื่องของคู่รัก แล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะทำการเปลี่ยนแปลงคุณ 2 เรื่อง แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักช่วง 15 วันนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรัก 15 วันนี้สำหรับชาวมิถุนนะ ชาวมิถุนดาวความรักคือดาวศุกร์นะคะ คุณอาจจะมีโชคนะคะ คุณอาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ชาวมิถุน หรือแล้วก็คนโสดก็อาจจะได้พบรักด้วยนะคะ ชาวโสดเนี่ยทีนี้มาดูกันค่ะ คนโสดพบรักจากการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเริ่มต้นที่ทำงานการติดต่อสังคมใหม่ๆ ก็จะได้พบรักในลักษณะแบบนั้น นะคะทีนี้มาดูกัน คู่รักครอบครัวค่ะมิถุน ช่วงนี้คู่รักครอบครัวมีปัจจัยอื่นนะที่คุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ โอกาสใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะโอกาสทางเลือกใหม่ โอกาสหมายถึงงานที่ไม่เคยทำงานที่ไม่เคยลองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านอยากจะไปทำงานอะไรใหม่ๆที่ตัวเองอยากจะเป็นทางเลือกของตัวเองอ่ะเป็นงานที่ถูกจริตใจของตัวเองก็ได้เป็นงานทางเลือกใหม่ๆของตัวเองก็ได้ ก็จะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะของชาวมิถุนคู่รักครอบครัว ส่วนในบางเคสกำลังจะได้โชค เงินก้อน โชคทรัพย์โชคจากไหนก็ได้ที่เรียกว่าจะได้โชคนะคะตรงนี้จะเกิดโชคเช่นกันนะคะของชาวมิถุนช่วงนี้เพราะดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการเงินและดาวตัวแทนความรักมาอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดด้วยการติดต่ออะไรใดๆก็ส่งผลดีการเจรจาอะไรใดๆก็ส่งผลดีนะคะและที่สำคัญก็จะมีโชค ใครที่ตัดสินใจต้องออกงานก็จะมีโอกาสได้ออกงานการจบจากงานงานหนึ่งเพื่อเริ่มต้นอีกหนึ่งงานนะคะใครที่อยู่ในปัญหาของความอึดอัดในสายงาน นะคะอึดอัดมากๆก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะแต่มองในอีกหนึ่งมุมมองนะคะบางท่านนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆนะคะในสายงาน บางท่านจากทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะอยากจะมาทำงานธุรกิจส่วนตัว และก็บางเคสนะคะบางเคสมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานการโยกการย้ายเกิดขึ้น นะคะบางเคส ส่วนใครก็ตามนะคะที่มีคนแอบส่งเสริมแอบหนุนหลังอะไรก็แล้วแต่คุณก็อาจจะได้มีเกณฑ์การโยกย้ายที่ดีๆเกิดขึ้นได้ ส่วนชาวมิถุนช่วงนี้จะมีโอกาสได้ทำบ้านใหม่ปลูกบ้านใหม่ หรือได้ย้ายบ้านใหม่ได้หมดนะคะ ได้บ้าน หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคในเรื่องเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทรัพย์เก่า ทรัพย์มรดกได้ทั้งนั้นนะคะของชาวมิถุน แล้วก็ช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะมีเรื่องของ1ชีพจรลงเท้าด้วยนะคะชีพจรลงเท้า หรือจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะการเดินทางตรงนี้อาจจะเป็นในลักษณะการติดต่อการเคลียร์ธุรกรรมเคลียร์ทรัพย์สินนะคะหรือคุณอาจจะกำลังได้บ้านได้รถใหม่ได้หมดทั้งนั้นชาวมิถุนคู่รัก ระวังคู่ไม่สบายนะคะ ระวังปัญหาคู่ไม่สบายด้วยค่ะแต่ถ้าไม่สบายเนี่ยสุขภาพร่างกายของคู่เนี่ย อาจจะเป็นในลักษณะ ปีนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวมิถุนใคร บางท่านที่มีความอึดอัดคับข้องใจในสายงานรู้สึกว่าเราทำงานไม่เป็นตัวของตัวเองเลยมีความก้าวก่าย นะคะช่วงนี้อารมณ์ของคุณบางครั้งบางคราวจะสวิงจะดาวๆหน่อยนะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการตัดสินใจด้วยเพราะบางท่านจะต้องตัดสินใจออกงานจริงๆก็มีนะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีกำลังมีใครที่แอบส่งเสริมแอบช่วยคุณก็ได้มีเกณฑ์การเปลี่ยนการโยกการย้ายได้นะคะในช่วงนี้โดยตรง สำหรับ คนที่มีปัญหาในความรักค่ะ ใครก็ตามที่มีปัญหาในความรักในปีนี้หรือตอนนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้ว นะคะเขาฟ้องมาว่าคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดปิดบังคุณนะคะคนที่ไม่ใช่คู่คุณคนที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับบุคคลสองคนจะเข้ามาวุ่นวายจะเข้ามาก้าวก่าย นะคะแล้วก็ในบางเคสมีเกณฑ์การจบตรงนี้จบ2แบบนะคะจบจากจบและก็จาก บางท่านก็จบจาก นะคะ แต่จบจากไม่อยากจะทำนายนะคะ เอาเป็นว่าใครก็ตามที่มีปัญหาในความรัก จะมีคนอื่นเข้ามาก้าวก่ายจะมีคนเข้ามาวุ่นวายหรือความก้าวก่ายความวุ่นวายตรงนี้เป็นคนรอบข้างใดๆก็ได้หรือเป็นปัญหาของคนรอบข้างที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ยห่างเหินจบ นะคะหรือตรงนี้เป็นฝ่ายเขากระทำคุณก็ได้ว่าเขา มันมีเรื่องของความวุ่นวายของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงก็เลยรู้สึกได้ว่า ตัดสินใจนะคะความรักมันพยายามแล้วมันเหนื่อยแล้วมันอึดอัดมากๆเลยค่ะก็ต้องมีเกณฑ์การจบการห่างกันนะคะของชาวมิถุน ส่วนใครก็ตามที่พยายาม ทำทุกวิถีทางค่ะ คนของคุณอาจจะเป็นคนสังคมคนของคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนอื่นเข้ามากิ๊กกัก หรือเขามีอะไรปกปิดกับคุณอยู่แล้วที่เขาคนอื่นเข้ามากิ๊กกักเนี่ยคุณอาจจะอยากจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ณวันนี้ณขณะนี้คุณอยากจะหลุดพ้นแล้วคุณไม่อยากจะเหนื่อยต่อไปแล้วนะคะนั่นคือชาวมิถุนที่มีประเด็น แล้วก็บางท่านก็มีการจบการเลิกการลาด้วย ส่วนในบางท่านไม่ได้จบเลิกลา บางท่านที่มีปัญหาเนี่ย อาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของธุรกรรมนะคะแล้วก็บางท่านมองในอีกหนึ่งมุมมองบางท่านมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างคู่อาจจะมีเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะตรงนี้นะมองในหลายๆมุมมองนะ เพราะว่ามีหลายเจนนะคะคนที่มีปัญหา มีประเด็นในความรักมาดูกันค่ะ เขาคนนั้นของชาวมิถุนค่ะ อุ้ย ใครที่อยู่ในปัญหาของความรักวังวนเดิมๆรักๆเลิกๆหรือปัญหาการผิดใจกันไม่เข้าใจกัน จะเลิกลากันนะ มีทางเลือกอื่นเข้ามาแทรกนะคะ หรือมีในเรื่องของการต่างคนต่างอยู่และในเรื่องของบางท่านจะมีเรื่องของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นคือบางท่าน ส่วนบางเคส มีเรื่องของสุขภาพก็ดูแลกันดีๆนะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกแต่มันมีเรื่องของสุขภาพ นะคะ เรื่องสุขภาพยังไงก็ต้องนั่งต้องพูดออกมา โอเคเขาฟ้องมาว่าความสัมพันธ์อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะที่มีปัญหาที่ต้องเลิกลากันอาจจะมีข้อตกลงร่วมกันหรือบางท่านมีเรื่องของนิตินัยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือตรงนี้คุณกับเขาเป็นแฟนกันตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าถ้าปัญหาความรักมันไม่ดีขึ้นเขามีสิทธิ์มีทางเลือกใหม่เขามีสิทธิ์ไปมีคนอื่นก็คือศัตรูคู่แข่งคุณนั่นแหละเขามีคนอื่นที่เขาไปคุยค่ะหรือเขาคาดหวังหรือเขาหมายมั่นปั้นมือหรือเขามีความเชื่อมั่นและความมั่นใจมากว่าเขาไปคุยกับคนอื่นเนี่ยมันมีโอกาสชัดเจนมีโอกาสสมหวังดังที่เขาปรารถนานะคะนั่นคือตัวเลือกใหม่นั่นคือทางเลือกใหม่นะที่เขาปกปิดกับคุณนั่นแหละตรงนี้เป็นใครก็ได้ทางเลือกของเขาน่ะมันมีทางเลือกอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าคุณจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งหรือคุณจะรับรู้เขาแล้วแต่เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะเรามองว่าเขาไม่สนใจเพราะเรามองว่าหลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายๆสิ่งหลายอย่างเขาคิดว่าเขาพร้อมที่จะมีทางเลือกเพราะเขาไม่อยากอยู่ บนความรักที่ต้องการอึดอัดนะคะหรือที่อึดอัดไม่ใช่ต้องการอึดอัดเขาไม่ได้ต้องการอึดอัดเขาอยากจะมีทางเลือกนะคะตรงนี้ แล้วเราก็บอกว่าเขาของคุณเนี่ยถ้าใครต้องการมีทางเลือก ความรักครั้งใหม่อาจจะมีอะไรที่ส่งเสริมเขาก็ได้นะคะเราก็เลยมองในมุมมองว่าเขาไปติดต่อพูดคุยกับคนอื่นไหมคนใกล้ตัวคนร่วมงานคนที่เขาต้องไปติดต่อไหมหรือหมายถึงคนที่เขาไปติดต่อทางเลือกใหม่เนี่ยทำให้เขามีความหวังอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมหรือเป็นเรื่องของการส่งเสริมกันและกันมีเรื่องของผลประโยชน์กันและกันนะคะ ในใจค่ะ เหนื่อยไหม ที่ถามเนี่ยตัวเองอะเหนื่อยไหม ตัวเองอะถามตัวเองอยู่นะคะ ว่าเหนื่อย พยายามแล้ว ไม่ทนแล้วไม่ไหวแล้วอึดอัดเราก็มองว่าคุณก็สู้คนน่ะอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยมามากพอแล้วนะฉันพยายามมามากพอแล้วนะกับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นเลยอยู่คนเดียวสบายใจกว่าไหมไม่ต้องมานั่งทนเหนื่อยทนอึดอัดหรือทนพยายามหรือทนทะเลาะกันหรือทนไม่เข้าใจกันนะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้ส่วนในบางเคสนะคะในบางเคสก็ยังใช้ความพยายามเผื่อว่าวันวันหนึ่งเขาอาจจะทำอะไรดีขึ้นเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขาดีขึ้นแต่พอพยายามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นวันเวลามันสะสมวันที่1 2 3 4 5มันก็ยังไม่เห็นอะไรดีขึ้นทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าความรักครั้งนี้ มันจะมีโอกาสเหรอจะมาเกื้อกูลกันได้เหรอจะมาอุปถัมภ์กันและกันได้เหรอนะคะตรงนี้บางท่านก็เป็นแบบนี้ส่วนในบางท่านปล่อยแล้วค่ะไหลวี่แววแล้วว่าความรักจะชัดเจนขึ้น นะคะทบทวนเพื่อตัดสินใจนะคะเพื่อทบทวนเพื่อตัดสินใจและบางท่านก็ห่างเหินกันแล้วนะคะบางท่านก็ห่างเหินกันแล้วเพราะว่าพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งไปเริ่มต้นกับคนอื่น นะคะคืออารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยมามากพอไงพอความเหนื่อยมาถึงจุดสิ้นสุดมันกลายเป็นความปลงมันกลายเป็นว่าปล่อยเขาไปเถอะในเมื่อเขาอยากจะไปเราก็ต้องจำยอมที่ปล่อยเขาไปดีกว่าหรือจำยอมกับความรักครั้งนี้ที่มันไม่ดีขึ้นความรักที่มันเป็นทุกข์ความรักที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่าบางท่านยื้อกันมาก่อนหน้านี้แล้วสุดท้ายได้สุดตรงนี้ มันก็ต้องมีการปล่อยกันไป การกลับมารักตัวเองสบายใจที่สุดไม่ต้องมามีความวุ่นวายไม่ต้องมามีใครก้าวก่ายเพราะบางท่านน่ะยื้อก็อาจจะไม่ได้ยื้อเพราะคนอื่นด้วยยื้อเพราะคนรอบข้างสังคมรอบด้านนะคะปัญหาคนรอบข้างเข้ามาวุ่นวายอีกต่างหากนั่นแหละค่ะตัวเองบางครั้งบางคราวตัวเองก็จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมามากพอแล้วอะกลับมารักตัวเองดีกว่ากลับมาเป็นตัวของตัวเองดีกว่าเรายังมีความรู้สึกเรามีความสุขมากกว่าที่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะเรายังรู้สึกว่ากลับมาพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่นั่นคือประเด็นของความในใจชาวมิถุนนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นฝั่งคุณเป็นผู้กระทำนะ ไม่ใช่มองว่ามิถุน ไม่ได้มองว่าเขาต้อง กระทำอยู่ฝ่ายเดียวตำแหน่งไพ่อะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ ความอึดอัดค่ะ ความอยากจะเป็นตัวของตัวเองค่ะการไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเรามองว่าเขาคนนี้คิดอยากจะทำอะไรเขาไม่สนใจหรอกค่ะว่าเดี๋ยวปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ปัญหามันจะแก้ไขยากปัญหามันจะลุกลามบานปลายเขาไม่สนใจเขาพร้อมหนีปัญหาอยู่แล้วด้วยแล้วเขาไม่สนใจปัญหาแล้วเขาไม่คิดจะแก้ไขอะไรที่ว่ามันเป็นอะไรที่มันผูกเชือกระหว่างคุณกับเขาเอาไว้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่ามันเป็นข้อ เขาเรียกว่า เป็นข้อ ข้อพิพาทระหว่างคุณกับเขาเขาไม่สนใจนะคะเรามองว่าเขาต้องการทิ้งปัญหาโดยตรง หรือหมายถึงอะไร หมายถึงไม่สนใจที่จะแก้ไขตัวเองไม่สนใจที่จะบอกว่าทำทุกอย่างให้มันกลับมาดีขึ้น เป็นการเราก็เลยมองว่าเขาตอนนี้เขาตัดสินใจทางเลือกอื่น ถึงได้มองว่าตัวเขาเนี่ยกับทางเลือกอื่นเนี่ยเขามีความหวังอะไรเอาไว้ไหมเพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องของการ support หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชาวมิถุน ไม่สนใจ support เขาเหมือนที่เขาต้องการก็ได้ เขาก็คือต้องการการตีตัวออกห่างก็ได้ นะคะตรงนี้หรือตรงนี้มันเป็นเรื่องของสถานะเป็นเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องได้ทั้งนั้นนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็มีแค่2ประเด็น1คนอื่นอาจจะ support เขาได้หรือคุณไม่ได้ support อย่างที่เขาต้องการนั่นแหละค่ะคือการไม่สนใจละนั่นแหละคือเกิดขึ้น ในบางท่าน อาจจะมีเรื่องของข้อตกลงกันบางสิ่งบางอย่างนะในบางท่านนะคะ กำลังมีข้อตกลงกันอยู่นะคะ แล้วก็ในบางท่าน ก็ไม่ได้ตกลงอะไรเลย นะคะไม่ได้ตกลงอะไรเลย บางท่านแค่ว่าเขา ไปเลือกคุยกับคนอื่นมากกว่านะคะเนี่ยคิดว่าไม่ได้ตกลงหรอกการกระทำหรือต่างคนต่างเอาดีเข้าตัวหรือต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกแต่ไม่ได้มองว่าปัญหาที่เริ่มต้นอ่ะมันเกิดจากอะไรนะคะพอต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกเรื่องมันก็เลยบานปลายนะคะเรื่องมันก็เลยบานปลายตรงนี้ ต่างคิดว่าตัวเองถูกอารมณ์มาอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ต้องบานปลายตรงที่ว่าเหตุผลมันไม่มีแล้วอะนะมันเลยจุดตรงเหตุผลมันเลยจุดของจุดเริ่มต้นปัญหามันก็เลยบานปลายนะคะ พังไหมอะ มิถุนช่วงนี้ให้เรามาระวังการเปลี่ยนแปลงนะคะบอกแล้วว่าปีนี้คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง2เรื่อง การงานและความรัก ความรักค่ะ ต่อให้พยายามมาขนาดไหนก็แล้วแต่คุณก็ยังรู้สึกได้ถึงความพยายามแล้วนะนั่นคือข้อดีของคุณนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าความรักตรงนี้มันจบแล้วจริงๆนะคะเราพยายามหลุดพ้นแล้วด้วยบางท่านก็พยายามหลุดพ้น บางท่านก็รู้สึกว่าเราพยายามมาแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าวันข้างหน้าเราจะเงียบเราจะเหงาเราจะทุกข์ก็ได้แต่ตรงนี้มันถึงเวลาสิ้นสุดแล้วอะนะคะเอาตัวเองออกจากหลืบแล้ว นะคะจะไม่เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนอีกต่อไปแล้วได้พยายามมาแล้ววันวันหนึ่งไม่แน่หรอกค่ะคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะที่คุณจะรู้สึกว่าก็รักคุณจริงนะคะคุณอาจจะอยากจะมีใครสักคนที่ต้องช่วยกันส่งเสริมกันและกันไม่ใช่ความรักที่มาแบบว่า ทำเพื่อเขาทุกอย่างเพื่อเขาเพื่อดูว่าเขาจะดีกับเราไหมแต่สุดท้ายเขาไม่ได้ดีกับเรา นะคะเนี่ยคือประเด็น รักคนที่เขามีกลิ่นนะรักคนที่เขามีความในแอบแฝงนะคะรักคนที่เขาไม่ได้มองความรักในมุมมองของความรักอย่างเดียวค่ะรักที่มีผลประโยชน์ค่ะเข้ามาเกี่ยวพันค่ะ มาดูชาวโสดค่ะชาวมิถุน สำหรับมิถุนชาวโสด โสด ทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆชีวิตใหม่งานใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้น นะ ความหวังอะไรก็แล้วแต่ที่คุณหวังอยู่ในใจมันคือทางเลือกในใจของคุณจริงๆว่าทางนั้นน่ะคือทางที่ใช่งานนั้นคืองานที่ใช่งานนั้นน่ะคือทำให้เรามีความสุขความปรารถนามีความสำเร็จได้ถึงแม้ว่ามันจะต้องมีอุปสรรคขวากหนามถึงแม้ว่ามันจะต้องมีอะไรก็ตามนะคะ มีอุปสรรคอยู่แล้วค่ะพระหัสเล็งอริ นะคะ ในบางเคส การเปลี่ยนแปลงการเริ่มใหม่อ่ะมันจะไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า นะคะส่วนชาวโสดในเรื่องของความรัก บางท่านก็กำลังจะพบรัก แต่มองในมุมมองว่าให้ดูดีๆด้วยนะ ว่าความรักที่เข้ามาเนี่ย เขามีคนของเขาจริงหรือเปล่าหรือเขาโสดสนิทจริงหรือเปล่าให้ดูดีๆด้วยนะคะเพราะบางท่านน่ะ เดี๋ยวจะไปเจอคนที่เขามีคนอื่นเข้ามาพัวพันนะคะ หรือคุณอาจจะหมายถึงว่าชีวิตนี้ฉันอยากจะมีทางเลือกใหม่ความรักครั้งใหม่ได้มองในอีกหนึ่งมุมมองคุณกำลังจะเลือกรักครั้งใหม่คุณอาจจะกำลังเลือกคบจะเลือกคบนะเลือกคบแต่ความชัดเจนมันก็ต้องใช้เวลานะคะมันต้องใช้เวลาค่ะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ของกันและกันได้ทั้งนั้นนะคะ โอเค และก็บางเคสกำลังจะมีโชค กำลังจะมีโชคนะคะ กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆกำลังจะได้พบทางเลือกใหม่ที่อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเคยมีอะไรที่เรามีประสบการณ์ชีวิตร่วมกันเรามีความผูกพันกันและกันนะคะเขาเรียกว่าคู่พรหมลิขิตค่ะนะคะทางเลือกใหม่เกิดขึ้นแล้ว ของชาวมิถุน และก็ในบางท่านถ้ามองในอีกหนึ่งมุมมองนะคะถ้ามองในอีกหนึ่งมุมมองความรักครั้งนี้ก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงไหน นะคะความรักครั้งนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็มองในอีกหนึ่งมุมมองด้วยบางท่านก็โชคดีไปเลยค่ะจะได้พบเจอคู่ค่ะนะคะนั่นคือมองในอีกหนึ่งมุมมองนะ ได้เรื่องของคู่คนใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งมุมมองเช่นกันบางท่านได้พบเจอคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆถ่านไฟเก่า นะคะเข้ามามีบทบาท เป็นรักใหม่ได้เพื่อนเก่าก็มาเป็นความรักได้นะคะจากเป็นมิตรภาพจากคนเคยรู้จักคนเคยคิดกันคนเคยเหมือนกับเคยมีใจ สมัยไหนก็แล้วเนี่ยแต่อย่างเงี้ยอาจจะได้คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะแต่บางท่านก็ได้พบแบบลักษณะคนไกลก็มีนะคะบางท่านเนี่ย หรือการติดต่องานใหม่ๆหรือสังคมใหม่ๆหรือแม้แต่กระทั่งที่ทำงานใหม่ก็ได้นะคะความรักครั้งใหม่ดีไหม ให้มองดีๆก่อนให้ดูดีๆก่อนให้ใช้เวลาตัดสินใจดีๆก่อนว่ารักใหม่เนี่ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีก็ให้ลุยกันค่ะนะคะความรักก็จะมีโอกาสมีความสุขได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีในลักษณะที่ว่า คนมีตำหนิอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่ากันไป นะคะแต่ตรงนี้เขาพยายามจะฟ้องมาว่าเป็นทางเลือกรักเก่าคนเก่าๆที่ไหนก็ไม่ทราบได้นะเก่าๆเก่ามากๆนะคะเก่าสมัยเด็กได้เก่าสมัยเป็นแค่แอบชอบได้ ก็จะมีโอกาสด้วยค่ะนะคะตรงนี้นะ โอเคค่ะ ความหวังอะไรใดๆเขาที่เข้ามาหาคุณเขาหวังนะ เขาหวังว่าโอเคคุณอยากจะถ้าเขาเป็นคนเพื่อนเก่าถ้าเขาเป็นเพื่อนเก่าเขาก็อยากจะให้คุณว่า เปิดใจเปลี่ยนจากสถานะเพื่อนเป็นแฟนได้ไหม เป็นคนคุยได้ไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะเขาก็หวังว่าให้คุณเปิดใจถึงแม้ว่าความหวังของเขาจะลิบหลี่แต่เขายังอยากจะใช้ความพยายามแหละแต่เรามองว่าความพยายามของเขามันอาจจะมีโอกาสเป็นจริงนะตรงนี้เพราะมองเห็นอยู่แล้วว่าเขารู้สึกได้ว่าถ้าคุณเปิดใจคุยกันกับเขาว่าไม่แน่หรอกค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเพื่อนเป็นแฟนก็มีนะคะหรือตรงนี้หมายถึงใครหมายถึงคนเก่าๆใครไหนก็ได้เก่าไหนก็ได้นะคะที่ว่าคำตอบสุดท้ายต่อให้เขาเคยพลัดพรากจากคุณหรือต่อให้เขาเคยห่างเหินจากคุณเป็นนานเป็นชาติแล้วคำตอบสุดท้ายท้ายสุดบังเอิญว่าทำไมก็นั่งกลับมาเป็นคุณอยู่ดีนะคะบางท่านที่เจอเก่าแบบนี้ส่วนใครที่ว่าไม่มีเรื่องของเก่าก็ไม่ต้องไปคิดนะคะไม่ต้องไปคิดอุ้ยฉันต้องได้เก่าเหรอไม่ใช่คุณก็ต้องได้ทางเลือกใหม่ค่ะนะคะ โอเคบางคนนะได้ทางเลือกใหม่ในลักษณะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายงานด้วยซ้ำไป การติดต่อผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นนะ ใครที่เพิ่งเปลี่ยนสถานะตัวเองมาเป็นโสด ถ้าจะเริ่มต้นกับใครก็ไม่ใช่ง่ายมันต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งใหญ่ๆมากๆเลยค่ะที่คุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เพราะคุณอาจจะมีอดีตเป็นปมในใจเป็นบาดแผลในใจที่คุณยังคิดถึงเรื่องราวกับคนในอดีตอยู่ไม่ว่าคนคนนั้นจะจบในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ส่วนใครที่โสดสนิทที่พร้อมเปิดใจไม่ได้ยากแต่มันจะมีอุปสรรค นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายจีบเขาคุณต้องใช้ความพยายามแต่ถ้าเขาจีบคุณเขาต้องยิ่งใช้ความพยายามที่จะทำให้คุณได้เปิดใจให้ได้แต่คนที่เป็นคู่กันแล้วสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องโคจรกลับมาเป็นคู่กันคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปไหนนะคะหมายถึงอะไรการกลับมาของคู่รักอดีตชาติก็ได้หรือการกลับมาของ ใครก็ได้บางคนนะคะได้ทั้งนั้น คู่พรหมลิขิตค่ะเท่านั้นค่ะ นะคะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้อง ได้มาเรามองว่าได้มาชัดเจนต่อกันนะและก็ในบางท่านถ้ารู้สึกได้ว่าความรักแรกเริ่มเดิมทีเอาแค่ว่าความพึงพอใจต่อกันแฮปปี้ต่อกันคุยกันแล้วรู้สึกถึงความสบายใจเดี๋ยวความชัดเจนมันก็จะค่อยพัฒนาเองนะคะตรงนี้ โอเค ส่วนบางท่าน อยู่คนเดียวสบายใจที่ผ่านมาทุกข์เหลือเกิน นะคะอยู่คนเดียวสบายใจ จะเริ่มต้นกับใครก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้ เพราะมีเรื่องของอดีตในใจค่ะ ที่ยังลืมไม่ได้นะคะ ถึงเวลา เขาฟ้องมาว่าถึงเวลาความรักที่มีปัญหามากๆที่มีเรื่องของผลประโยชน์ด้วยที่มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วย บางครั้งบางคราวค่ะ ถึงเวลาก็ต้องปล่อยวาง เขาฟ้องมาให้สำหรับคนที่มีปัญหา ส่วนความรักครั้งใหม่คุณกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่ง นะคะกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มความสุขคุณได้ที่ไม่ใช่เข้ามาแบบแสวงหาผลประโยชน์ คุณกำลังจะได้พบรักแบบนั้น นะคะแรกเริ่มอาจจะเป็นมิตรภาพไปเรื่อยๆกัน แล้วเดี๋ยว อะไรก็แล้วแต่มันจะมองเห็นความชัดเจนขึ้น ว่าคนคนนี้เราสามารถเขาเรียกว่าอะไรสามารถไว้วางใจได้ คนคนนี้สามารถมาเติมเต็มคุณได้ คนคนนี้ก็น่าจะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณค่ะตอบมาให้แล้วนะคะคนโสดความรักมาด้วยแล้วที่สำคัญค่ะนะคะที่สำคัญมากๆที่สำคัญมากๆอย่างน้อยๆการเกิดรักใหม่การเกิดรักใหม่ตรงนี้ จะมองในมุมมองว่า โอเค จะมองในมุมมองว่าคุณจะได้คนที่อย่างน้อยๆเขาจะเข้ามาดูแลห่วงใยใจคุณได้ นะคนเราอ่ะมีความรักขอแค่ความห่วงใยใจก็พอแล้วนะคะตรงนี้ความรักมาแล้วค่ะนะคะสำหรับชาวโสดนะ โอเคใครเตรียมพร้อมใครอยากจะเริ่มต้นใครอยากจะมีรักคุณกำลังจะได้พบรัก บางท่านได้พบรักที่มีความแตกต่างก็ไม่เสียหายนะคะแต่คุณกับเขาเข้ากันได้ดีตราบใดที่เขาเข้ามาเนี่ยต่อให้เขามีความแตกต่างจากคุณคนเป็นคู่กันยังไงก็ต้องมาเป็นคู่กันค่ะนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวมิถุน15วันคนโสดมีโอกาสได้พบรักนะ ความรักมานะคะ คนโสดเนี่ย และก็บางเคสก็หมายถึงอะไรคุณจะรู้สึกได้อะ ว่าความรักตรงเนี้ย มันค่อยๆมองเห็นความชัดเจนหรือค่อยๆมองเห็นความในลักษณะที่ว่าคุณเริ่มเชื่อใจคุณเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวโสด แต่บางท่าน ที่เพิ่งจบมานะคะ บางท่านยังมีอะไรในใจลึกๆนะ ที่ยังไม่สามารถปล่อยวางกับอดีตความรักได้นะคะ โอเคค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวมิถุนในเรื่องของความรักช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษอยู่ไปติดตามกันได้นะคะคลิปความรักครึ่งปีหลังด้วยนะคะแล้วก็คลิปของดวง12ราศีก็กำลังจะลงของครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายๆคนอยู่แล้วเป็นจุดชี้ชะตา ของทุกๆท่านด้วยครึ่งปีหลังเพราะดาวย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของใครหลายๆคนขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีงามความดีงามความเจริญความรุ่งโรจน์ความสำเร็จในชีวิตนะคะ คู่รักก็ขอให้พบเจอคู่ที่ดีนะคะคู่ที่เป็นกัลยาณมิตรคู่ที่ส่งเสริมกันและกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีปัญหาในความรักถ้าคุณยังอยู่ในปัญหา ใช้เหตุใช้ผลนะคะใช้เหตุใช้ผลอย่างเดียวค่ะ ก็ ความรักก็อาจจะได้ไปต่อ แต่ถ้าใครรุนแรงมีการจบการจากนะคะใครที่รุนแรงขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ